กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนเด้อสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เคารพและหักแพงบ่ว่าสิอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศสบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อพี่ป้าน้าอาสุขุสุคน มื้อนี้ยินดีหับส้มซองของแม่ต้าพี่น้องแม่ต้าก็ลงมาสวนแตงพี่น้องจ๋าลงมาเบิ่ง ฝนตกใส่มึกเบิดคืนพี่น้องตั้งแต่เมื่อวานฝนตกลินเช้ามื้อนี้ หมักแตงจังมาหมากใหญ่เบ้งอุลุอึงลึงโอ้ยพี่น้องเอ้ยเสร็จแล้วได้บาทนี่ เฮาสิเก็บมาขายกับฝนตกลินพี่น้องไปกับบ่ได้ทางกะ ทางกะโคตรเปื้อเปื้อนเสร็จจังไรน้อบาทนี้น้อ สิหาวิธีการใดๆน้อ สิอันคอ อันวอนอันผู้ใหญ่ใจบุญใจดีหั่นแหละเนาะมา อันอุดหนุนนะเด้อสวยเหลือเกื้อกูลแม่ต้านะเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อซอยแน่ผู้ละ ถุงสองถุงก็ยังดีเนาะ ก็ได้อัน มีต้นทุนสู่ต่อไปพี่น้องจ๋าแม่ต้าก็ดี ก็ได้มีต้นทุนสู่ต่อไป พอได้ใส่ในครอบในครัวเฮา แม่ตาขอวอนถึงผู้ใหญ่ใจบุญ ช่วยมาอุดหนุนซื้อหมากแตงซอยลูกแน่ ลูกยานมันแก่ยานบ่เป็นตากิน ลูกยานมันแก่ยานบ่เป็นตา กินแถมผลมาตกลินสิไปขายกาบ่ได้ โปรดจงเห็นใจซื้อซอยแน่ทุกท่าน โปรดจงเห็นใจซื้อซอยแน่ทุกท่านลูกบ่ได้เกียรติค้านลูกปลูกเปิดสุยาง ปลูกถั่วปลูกแตงปลูกหมากพริกหมากเขือ ปลูกถั่วปลูกแตงปลูกหมากพริกหมากเขือพ่อแม่อย่าได้เบื่อซอยลูกแน่สักที พอมีต้นทุนลูกสิสู้ข้างหน้า พอมีต้นทุนลูกสิสู้ไปข้างหน้า ลูกขอวอนทั้งป้าพ่อแม่เอาอา สุคน ช่วยเข้ามายืนมือเข้ามาอุดหนุนซอยเหลือเกื้อกูลลูกสิบ่ลืมบุญ คุณ โปรดจงเห็นใจลูกแน่เด้อวันนี้ ลูกสิทำความดี สิบ่ลืมบุญคุณ ผู้ใดซื้อซอยให้ได้บุญหลายหลาย ผู้ใดซื้อซอยลูกให้ได้บุญหลายหลาย ให้เจริญรุ่งเรือง น้อง หมักแตงเฮา ฝนตกลงมาป้านหมักแตงกระจังมาใหญ่ว่าสั่นเบ่งน้ำพี่น้องเอ๋ย โพโรดโพร มาแน่พวก ตุนต้นอยู่มีแต่หมากใหญ่ๆ อันนี้นอนพี่น้องเอ๋ย ดินฝนลม แม่ต้าลงมาผัดเสียเอาขึ้นเองก็ขึ้นบ่ได้บาทนี่ นะยกบ่ขึ้น กูแหละรอให้อัน อันพ้นมันเอื้อนสิส่วนพ่อตามายกซักขึ้นใหม่ อ้าเพิ่นดินลมแห้ง นะเอ็ดลงทางในก็ได้ อ่ะ พอเจอใกล้มาว่าเพิ่นว่ามันนักหมากมันว่าสั่น จักนักหมากจักนักหยังพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนมันแห้งเนาะ ฝนมันตกขนาดบางแน่ผมหมากอะ ฝนตกแล้วก็ดินมันล่ม อ่ะ น้ำมันดินบวมเลยโอ้ ใหญ่หมดแล้วโอ้ โอ้ตู้อ่อนต้นอยู่ อ่ะพอเก็บเบิดแล้วพี่น้องจ้า อ่ะ โอ้ยสิไปขายกับไปบ่ได้จักเศษแนวใด พ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน พี่ป้านะอา พ่อลุงแม่ป้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ โปรดซื้อซอยแน่เด้อ ซื้อหมกแป้งซอยแม่ตาแน่เก็บไปขายกับบ่ได้ฝนตกลิน โอ้มีแต่หมากเบ้งเบ้งตึงๆเลย เบ้งเบ้งตึงๆเลยไปขายกับไปบ่ได้ ฝนตกเบิดคืนข้างหมากแตงก็จะล้ม โอ้ยำยางอยู่พวก ซอยแน่เด้อซื้อซอยแม่ตาแน่เด้อพี่น้องสุขุสุคน ซื้อซอยแน่พอได้มี อันต้นทุนสู่ต่อไปเนาะ อ้าจะได้ส่วนพ่อตามาแป้งใหม่ นอนละเนิดละเนิดทางหมักแตงข่อย หางลงแต่ทั้งนี้ดอกทั้งนั้นน่ะบ่ได้ลงเลยยังคือเก่า โอ้ ฝนตกลินแนวนี้เฮาก็สิไปขายก็ไปบ่ได้แล้วแนวนี้เสียดได้ไดเนาะ สิบ่รู้แปะรู้แปดซะบ่เนาะ สิมีทุนสู่ต่อไปอยู่บ่เด้แนวนี้เด้ แม่ต้าก็โอ้ย มาเห็นแล้วอุกใจ อุกใจน้ำฝนตกลินมา หมักแตงพ่วมสิพอดีเก็บผัดฝนตกลินบาดนี่ มึงแน่เบิดมือเบิดคืนฝนก็สิไปขายก็ไปบ่ได้บาดนี่ ทางมันเปื้อนเลอะเทอะแห้ง เนาะ ตัวนี้ผัดบ่ลงตัวนี้ มาได้กับมันตอนเสียบน้ำดินอ่อนเนาะมันก็เสียบลงหะนะ เสียบได้แล้วมันก็อยู่ ตอนนั้นมันดินตอนนั้นมันดินแข็งเสียบบ่ลงบ่เลิกอยู่บ่อยู่ติโห อืม มีแต่หมากงามๆเลย โอ้ หยับโยหยับย่างฝนตกมาใส่จังมาเบ้งหัวสั้นพี่น้องเอ้ย สื่อซอยแม่ต้าแน่เด้อผู้ละถุงสองถุงเนาะผู้ละสี่ซ่าหาสิบพี่น้อง พอแม่ต้าอันอัน มีทุนสู่ต่อไปพี่น้องโอ้ นี่แต่หมากใหญ่ๆเบิดเลย อ่ะ พอดีเก็บพอดีเก็บ แม่ต้าก็สิเก็บมื้ออื่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แทนฝนมันเอื้อนเนี่ยก็ยังดีเนาะเพราะว่าเฮาสิไปขายได้หั้นนะ เนาะ โอ้ ใหญ่เบิดแล้วพี่น้องใหญ่เบิดแล้ว ท่านได้แก่พี่น้องเอ้ยใหญ่หากบ่ทันได้แก่พอดีกินพอดีกินพี่น้อง พอดีกินแซ่บพอดีกินแซ่บมาซอยหน่อยเด้อ ผู้ใหญ่ใจบุญ ซอยอุดหนุนแม่ต้าหน่อยเด้อจ้า ผู้ละถุงสองถุงเนาะผู้ละสิบละซาวก็บ่ได้ว่าพี่น้อง ว่าแต่มีผู้ซื้อซอยแม่ต้าก็ดีใจแล้วไปขายกับบ่ได้ฝนตกดินแสดแสดโอ้ยสิไปจังใดเนาะบาดนี้เบิ่งมาเบิ่งเบี้ยบักพริกเฮาก่อนพี่น้องจ้า ฮะก็เพิ่งมาหว่านในผักหอมเมื่อวานนี่โอ้ยฝนก็มาเล่ง อืมต้นบักพริกเฮาน้ำปลอไปแล้วเฮาก็สิได้มาเป่งแน่นี่นะ เฮาบ่ได้เฮ็ดคุ้มใหญ่เด้ เป่งน้ำออก ฝุ่นพุยเข้าไปหมดแล้ว ติดไปเลยบ่มีเหี่ยวเลย เป่งน้ำออกก่อนพี่น้อง นี่น้ำเต็มไปหรอเป่งออก เป่งออกเบิดยานมันเปื่อยแม่นยังดอก ถ้าปลูกยามฝนก็ยังดีกว่าเราปลูกยามแดด แดดเพิ่นผัดเหี่ยวยามฝนฝนตกมา ก็เปล่งน้ำออก อ้าวพี่น้อง ห้อยงัวน้อยไม่อ้อนเขามาเหยียบนานพักข่อย เห็นแต่ห้อยเบิ่งแน่ผู้ ผู้อืมแต่ตามมาหวานมาคำวานนี่ โอ้ พอดีแหละกับฝนตกมาใส่เนาะจากสองสามมื้อเพิ่นหยุดแล้วก็พอดีออกเลยพี่น้อง นั้นผักหอมเฮาแม่ต้าก็สิลงยามมึงโต่งผู้อยู่เมื่อหน้าผู้แหละพี่น้องจ้าผู้ มันสิมีหรือบ่มีล่ะป้ากับฝนบ่แห้ง ฝนตกพอไปปล่อย อันนี้น้ำหนองเฮา บ้านผังพระตาขังแง่งอันนี้ญาติป้าบืนไปเพราะว่าทางนี้มันอยากต่ำเนาะ เลยเอาแหงขังไว้ โอ้ขังหมักแตงเฮาสู้ๆเด้อสู้ๆเด้อขังหมักแตงเอ้ยอย่าไปนอนเบิดได้ คอยนอนบ่รับแท้ๆได้ไปนอนเบิดเนี่ย ล่มแต่ทางนั้นทางนี้บ่ได้ล่มพี่น้องเอ้ย ทางนั้นสิคนเอื้อนสิชวนพ่อตามาซักขึ้นใหม่ ป่าพี่น้องเฮาก็สิลงนาแล้วสำหรับคลิปนี้แม่ต้าลาเลยเด้อจ้าสุขุสุขคน ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อกดติดตามกดเข้ามาหับดูหับชมหลายๆพี่น้องจ้าฝากซอยเชียร์ซอยดันหน่อยเด้อฝากซื้อหมักแตงซอยหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณล่วงหน้าเด้อทุกกำลังใจ สบายดี